ที่สุธีราฟาร์มปูนาบ้านไร่อุดม อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ที่มีนายวิโรจน์และนางสุธีราแก้วแสงทอง สองสามีภรรยาเป็นเจ้าของ หลังจากพลิกผันมาหลายอาชีพ กระทั่งได้มาเลี้ยงปูนาแปรรูปส่งขายทั้งในและต่างประเทศ และจัดส่งพ่อพันธุ์ปูนา และนอกจากนั้นยังแปรรูปปูนาเป็นอาหารหลากหลาย อย่างเช่นปูนาทอดสมุนไพร ปูนาสามรส และน้ำพริกปู และน้ำพริกปูโดยในวันนี้ได้มีการจัดอบรมเรื่องปูนาไทย ซึ่งประชาชนและเกษตรกรที่สนใจจากหลายจังหวัดมาเข้ารับการอบรมมากกว่า สองร้อย คน โดยนายวิโรจน์แก้วแสงทองกล่าวว่า เนื่องจากกลุ่มพ่อเลี้ยงปูนาและกลุ่ม Young Smart Farmer กำแพงเพชร ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอาชีพเกษตรกร และเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้หลายคนเริ่มตกงาน จึงเริ่มเร่งหาอาชีพด้านการเกษตรกรรม จึงได้มีการจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจโดยมีหลากหลายอาชีพให้นำไปทำเป็นอาชีพ และสามารถทำได้จริงเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว โดยเปิดสอนให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ส่วนอาชีพที่เปิดสอนในวันนี้คือการเลี้ยงปูนาเป็นอาชีพ และการแปรรูปปูนา การเพาะเห็ดฟาง การเลี้ยงไก่สายพันธุ์ต่างๆ การปลูกข้าวโพดหวานแดง ข้าวโพดราคาแพง และการปลูกอะโวคาโด โดยมีวิทยากรจากกลุ่มผู้เพาะเลี้ยงปูนาของสุธีราฟาร์มปูนาและกลุ่ม Young Smart Farmer กำแพงเพชร ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่รวมตัวการทำอาชีพเกษตร และทำกันเป็นเครือข่าย เพื่อเน้นสร้างรายได้ทางการเกษตร โดยมีเกษตรอำเภอคลองลานมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
วันนี้นะครับเรามาจัดกิจกรรมเพื่อสังคมครับคือกิจกรรมดีๆครับก็หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับหลายๆคนก็เริ่มตกงานนะครับก็มองอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่หลายๆคนนะครับเริ่มที่จะมองกลับมาอยู่บ้านนะครับเพราะว่าตกงานกันหลายๆคนนะครับผมจึงรวมกลุ่มกันจัดครับส่งเสริมอาชีพเกษตรและฝึกอาชีพเกษตรครับไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงปูนาหรือการทำอาชีพเกษตรผสมผสานต่างๆนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาที่สุธีราฟาร์มปูนานะครับพวกเราสอนเลี้ยงฟรีและก็สอนแปรรูปฟรีครับผม
สุเทพอินทจันทร์ รายงาน